สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu
วันดีเดย์เลือกตั้งก็คือ 4 พฤศจิกายนครับ จะเลือกประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นโอบามาหรือว่าจะเป็นจอห์น แมคเคน ก็จะเป็นประวัติศาสตร์สำหรับการเมืองอเมริกัน ถ้าโอบามามาก็จะเป็นคนสีผิวคนแรกที่จะเป็นผู้นำซึ่งไม่กี่ปีก่อนเนี่ยไม่มีคนอเมริกันคนไหนกล้าคิดว่าจะเป็นไปได้ที่จะมีคนผิวดำมาเป็นผู้นำของเขา แต่วันนี้ถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ ถ้า John McCain ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
By your support and your friendship.
ก็จะได้ อดีตเชลยศึก
I'm deeply appreciative.
ก็จะได้นักรบที่เคยถูกศัตรูเอาไปขังอยู่ถึง
Obligation
5 ปีครึ่ง
to encourage Americans
แล้วก็จะได้คนที่มีอายุมากที่สุดที่จะเป็นประธานาธิบดี นี่คือสิ่งที่คนลุ้น และผมดูตั้งแต่ตอนนี้ก็คือว่าจะสูสีคู่คีกันอย่างยิ่งเลยครับคุณวีนารัตน์
ก็จะกลายมาเป็นเรื่องของอายุด้วย เรื่องของสีผิวด้วย เรื่องของแนวคิดที่ไม่เหมือนกันด้วย ทุกอย่างของสองคนนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าคนหนึงอายุเยอะ อีกคนหนึงอายุน้อย
Direction of this country is going to change dramatically.
คนหนึงก็ขายประสบการณ์ อีกคนหนึงก็ขายความเปลี่ยนแปลง ก็ยังยืนยันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือการดีเบตค่ะ หรือว่าโต้วาทีกัน ก่อนหน้านี้โต้กันเองในพรรคนะ ตอนนี้โต้ระหว่างพรรคแล้วค่ะ โดยที่ล่าสุดทางด้านของแมคเคนเนี่ยก็เหมือนกับออกมาเชื้อเชิญบารักโอบามาเหมือนกันนะว่า
ไม่ใช่เชิญผมว่าท้าเลยนะ
ท้าเลยท้าเลยของเขาจะเรียกว่าการโต้วาทีนี่เป็นเหมือนวัฒนธรรมของเขาว่าจะต้องแบบนี้เป็นผู้นำต้องกล้าพูด
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ใช่เชิญมาหรือว่ามีใครอยากจะมาท้ากันแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ใช่เลยนะคะ สังคมอเมริกันคือเราต้องมาคุยกันมาถกกัน ท้าเลยแหละ บอกว่าเรามาเจอกันดีกว่าใน town hall นะคะหรือว่าจะเป็นในจุดต่างๆของประเทศเนี่ยแล้วก็ให้คนเนี่ยเขามาดูเลยอย่างใกล้ชิดเลย เขาจะได้รู้ว่าเราแต่ละคนเนี่ยบุคลิกเป็นยังไงนี่
การเชื้อเชิญครั้งนี้แตกต่างไปจากการดีเบตที่เคยมีก็คือดีเบตในอดีตเนี่ยระหว่างคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจะออกทีวี ซึ่งคงมีแน่
ก็มีแน่นอน
แต่คราวนี้ที่แมคเคนท้าโอบามาเนี่ยคือไปในเมืองเล็กๆทั้งหลาย Town Hall Meeting เนี่ยก็คือจะเป็นศาลาวัดโบสถ์หรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าจะเป็น
ศาลากลาง
ศาลากลางแล้วก็สองคนเลยนั่งอยู่ตรงกลางแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาตั้งคำถาม ซึ่งผมคิดว่าแมคเคนนี่กล้ามากนะครับ เพราะในแง่ของความสามารถในการดีเบตในการพูดเนี่ย ผมเชื่อว่าโอบามาเขาจะดึงคนได้มากกว่าแมคเคนแต่ผมว่าแมคเคนก็มั่นใจ
Wins this election,
ว่าเอาความจริงใจเข้า
the direction of this country is going to change dramatically.
สู้ ผมจริงใจสักอย่าง และเด็กๆโอบามาเนี่ยเด็กๆคุณจะเอาเด็กๆไป ทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของประเทศชาติแล้วคุณคิดว่าโอบามาจะโต้ยังไงในเมื่อคุณวีระรัสเซียโอบามาเนี่ย
คือ แมคเคนคงมามุกแบบ Old Soldier Never Die
ใช่
ทหารแก่ไม่มีวันตายนะคะ แต่ว่าโอบามามากับความสด มากับพลัง
อืม
มากับความหวัง มากับการเปลี่ยนแปลง
อืม
เขาก็ต้องพูดแบบนี้แหละว่าเดิมๆ แต่ของเขาเนี่ยใหม่สดลองดีกว่าไม่เบื่ออีกเหรอ 8 ปีของบุชจะเอาอีกเหรอเดิมๆ
อืม
คนนี้เลยต้องพูดอะไรที่ฉันไม่ค่อยเกี่ยวกับบุชละ
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่จะต้องแก้เกมกันนะ แต่ว่าโอบามาก็คงจะต้องมาแก้เรื่องของว่าไม่มีประสบการณ์นี่แหละ แต่เขาก็จะไล่ประวัติของเขาให้ฟังเสมอนะคะในการปราศัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการต่อสู้ การช่วยเหลือสังคม การมองประเด็นเขาก็จะบอกว่าใช่ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์เลย ตั้งแต่สมัยเป็นนักเคลื่อนไหวนะคะ
อืม
เป็นนักกฎหมายที่ชิคาโก ตลอดไปจนเป็นตัวแทนในรัฐอิลลินอยส์เอง จนในที่สุดเนี่ยไปในระดับชาติเป็นสวเขาบอกว่าเขาก็ก้าวขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
ประสบการณ์นี่ก็ส่วนหนึ่งอาจจะมีไม่มากเหมือนแมคเคน แต่สดกว่ามุมมองใหม่กว่าไม่ใช่เรื่องเดิมๆ
อืม change change
change ตลอดเวลา change
อืม อืมแต่ว่าก็มองอีกแง่มุมหนึ่งถ้าคิดแทนโอบามาเนี่ย เขาจะบอกว่า ถ้าผมเป็นประธานาธิบดี ผมจะใช้การทูตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดศึกสงครามเพื่อไม่ต้องทำหน้าที่แบบที่จอห์นแมคเคนอยากจะทำคือ ส่งทหารไปรบที่อื่นอีก
แต่หลังจากที่เขาได้เป็นตัวแทนพรรคแล้วเนี่ยเรื่องของความมั่นคงจะพุ่งขึ้นมาแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
ใช่
โดยที่บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นมิตรกับอิสราเอลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม อืม
เขาเนี่ยจะไม่ยอมอ่อนน้อมหรือว่าไม่ยอมประนีประนอมกับอิหร่าน ก่อนหน้านี้ก็พูดเหมือนกับฉันยินดีจะคุยกับอิหร่าน พอเป็นปั๊บเป็นตัวแทนพรรคปั๊บก็แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นแล้ว
เขาก็ปรับท่าทีได้ตลอดเวลาเพราะว่าเสียงยิวเนี่ยเสียงคนยิวในอเมริกาสำคัญมาก
ฐานใหญ่มาก
ฉะนั้นพอได้เป็นตัวแทนพรรค เขาก็จะต้องปรับท่าทีเพื่อเอาคะแนนเสียงจากยิวมา
คือมีคนบอกว่าสองคนนี้เนี่ยคนละขั้วเพราะฉะนั้นคะแนนตรงกลางๆนี่แหละ
อืม
คนที่อาจจะยังเอนไปได้ทั้งสองทางเนี่ยก็คะแนนตรงนี้แหละที่ทั้งคู่เนี่ยจะพยายามเอามา เพราะฉะนั้นบางทีทางด้านของโอบามาก็อาจจะต้องข้ามไปเล่น
อืม
ในเกมของแมคเคนบ้าง แมคเคนเขาแข็งเรื่องของความมั่นคงเป็นทหารเป็นเฉลยศึกมาก่อน
อืม
ในแง่ของความมั่นคง
อืม
ตัวเองก็ต้องมาแข็งกร้าวบ้าง ในขณะที่แมคเคนประเด็นเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งอาจจะ conservative ไปหน่อย เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นด้วยแล้ว ก็ต้องกระเถิบมาหน่อยให้มันดูใหม่ขึ้น generation ใหม่ๆเขาชอบด้วย ต่างคนก็จะต่างเอาคะแนนตรงนี้เข้าตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
นี่แหละครับสนุกมากเพราะว่าเป็นการเลือกผู้นำประเทศที่เป็นมหาอำนาจประเทศใหญ่ที่สุดมีพลังทางด้านเศรษฐกิจพลังทางด้านความมั่นคง แล้วก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยในทุกๆด้าน และ ใครขึ้นมาก็ล้วนแต่ จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายพื้นฐานของสหรัฐทั้งสิ้น เพราะว่าสำหรับประธานาธิบดีปัจจุบันจอร์จ W. บุชนั้นคนอเมริกันกำลังบอกว่าเมื่อไหร่จะไปสักที
เรตติ้งต่ำเหลือเกินนะคะ
ตกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นใครก็มาใครมาก็ต้องถือว่า เป็นผู้นำใหม่ที่ให้ความหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าโอบามามาก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งสหรัฐจะมีผู้นำคนรุ่นใหม่ คนผิวสีคนที่มองโลกจากแง่มุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าแมคเคนมาคุณก็จะได้ผู้นำที่ กร้าวเป็นเหยี่ยว แต่ว่าให้ความมั่นใจได้ว่า ศึกสงครามใดข้าพเจ้าสู้ได้ ฉะนั้นดูครับว่าคนอเมริกันท้ายที่สุดจะเลือกใครกันแน่ น่าตื่นเต้น เพราะว่าจากนี้ไปถึงพฤศจิกายนอีกหลายเดือนใช่ไหมครับ
5 เดือน
5 เดือนเนี่ยเราจะเห็นการดีเบตการโต้วาทีและแนวโน้มทุกแง่ทุกมุม ซึ่งรายการเรานี้จะนำมาวิเคราะห์เป็นระยะระยะ เพื่อให้ท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิด ได้รู้เนื้อหาและสนุกกับการติดตามข่าวที่สำคัญที่สุดข่าวหนึ่งในโลกปัจจุบันนี้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ คุณวีนารักษ์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ